ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลูกหมูมันร้องอูดอูด ลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบ ลูกวัวก็ร้องมอมอ
จากเนื้อเพลงนี้เราสามารถนับจำนวนสัตว์ได้ทั้งหมด แปด ชนิดค่ะ คือลูกเป็ด ลูกไก่ ลูกหมา ลูกแมว ลูกหมู ลูกกบ ลูกนก ลูกวัว และทั้งหมดนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อยู่ในไฟลัมคอร์ดาตา และแยกได้ สาม คลาสด้วยกันนะคะ คลาสแรก คลาสเอวิสหรือสัตว์ปีกค่ะ ได้แก่ลูกเป็ด ลูกไก่ และลูกนก คลาสที่สอง คือ คลาสแอมฟิเบีย หรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ได้แก่ลูกกบค่ะ คลาสที่สามนะคะ คือ คลาสแมมมาเรีย หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ ได้แก่ลูกหมา ลูกแมว ลูกหมู และลูกวัวค่ะ